ห้า สี่ สาม สอง action โอ้โห ลีลารุนแรงเร่าร้อนเปี่ยมพลังจริงๆดูสิครับเก่งสมศักดิ์ศรีที่กล้ามาท้าชิงโอ้โห จำชื่อเขาให้ดีๆว่านี่คือเอ๋ ซิลเวอร์เลก นี่ท่านี้มีใครทำได้บ้างล่ะ <laughs> ยังครับยังยังไม่จบเขายังเหลือท่าทีเด็ดอีกเยอะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมรับชมกันแบบ non-stop เลยนะครับ โอ้โห แล้วก็จบลงไปแบบเท่ๆเรียกว่าแจ้งเกิดแบบสมศักดิ์ศรีพิซซ่าลีลาคนใหม่แห่งวงการจริงๆ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ ลีลาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว <laughs> อย่างที่บอกไว้จริงๆใช่ไหมล่ะแม่ทุกท่วงท่าลีลาถูกเทรนมาอย่างดีซึ่งหลายๆท่าที่เห็นไปเกิดจากการออกแบบและก็ดีไซน์ของนายเอ๋เขาล่ะครับ